เอาไปปล่อย ฉันไม่เอากาวดัก ฉันไม่อยากฆ่าเธอ
ไปเลย
เอาไปปล่อยไกลๆนู่น เปิดแล้ว ไป เฮ้ย อีเหมียว เหมียว เห็นอะไรแวบๆ เจ้าหนูหนีไปแล้ว มันเห็นหนูแล้วอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งข้างหลัง แกแย่แล้วเจ้าหนูเมา หนูโดนไล่จับ อุ้ยมันโดนคาบไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ยพัด
อะไรอ่ะ NongBook ดูอะไรครับ โดนกับดักแล้วนั่นไง
เจ้าหนูแอบมากินขนมตอนกลางคืนในบ้านของฉันเหรอ ติดกับดักฉันแล้ว
เจ้าหนูท่อระบายน้ำมันสกปรก เอ้ยมันตัวใหญ่มากๆเลย เจ้าหนูสกปรกท่อระบายน้ำ ไป เอาไปปล่อย ฉันไม่เอากาวดักเธอก็ดีบุญหัวได้ ฉันไม่อยากฆ่าเธอ
ไปเลย ไป
<laughs> กลัวไหม มันสกปรกอ่ะ แม่ไม่ชอบหรอก ระวังรถนะ
ครับ
เอาไปปล่อยไกลๆนู่นถังขยะเปียกนู่น แกไปอยู่ในท่อระบายน้ำเลย เปิดแล้ว ไป เฮ้ย อีเหมียว เหมียว เห็นอะไรแวบๆ เหมียวเห็นหนูไหมเมื่อกี้ แล้วหนูหนีไปแล้ว มันเห็นหนูแล้วอ่ะ ลุกไป
ป้า
นี่อีกตัวหนึ่งข้างหลัง แกแย่แล้วเจ้าหนูเมา แย่แล้วหนูเมา
จับดูสิ
เพราะแมวมันชอบกินหนูไปเลย
เย้ แม่
เฮ้ย บุ๊กบุ๊กมาดู มันโดนไล่แล้ว หนูโดนไล่จับ เฮ้ย มันโดนคาบไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเพื่อน เฮ้ยเหมียวคาบไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ บุ๊กมาดูดิ เฮ้ย อีเหมียวคาบมันไปอ่ะ แม่ไม่ได้ตั้งใจนะ แม่ปล่อยมัน แต่ว่าแมวมันมาเจออ่ะ อีตัวดำคาบไปแล้วอ่ะ ตัวขาวตามไป มันคาบไปกินแล้ว
เย้แม่เหยียบน้ำ
ไป
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้นายโดนกินนะ
ฉันมาปล่อยนายแล้ว
มาปล่อยนายแล้ว
แม่ของฉันอุตส่าห์ไม่ดักกาวให้เธอตายนะ เพราะแม่เอาเธอมาปล่อยใส่ต้นไม้ แต่เจ้าหนูมัน แต่เจ้าแมวเหมียวมันเห็นพอดีอ่ะ มันแอบอยู่อ่ะ มันก็เลยจับแม่หนูไปกินเลยอ่ะ หนูโดนงาบเลยเมื่อกี้อัดคลิปไม่ทัน สงสารไหมลูก
สงสาร
ฉันขอโทษนะ ไป กลับบ้านเรา ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอโดนกินเลย แม่แค่พูดเล่นนะแต่แมวมันไปคาบจริงอ่ะบุ๊ก แม่พูดเล่นว่า เจ้าแมวไปกินเจ้าหนูเลยจัดการเลย แบบเนี้ย
เฮ้ย
แล้วแมวมันก็ไปกัดเลยอ่ะ แม่พูดเล่นเฉยๆอ่ะมาบุ๊กปะ
บ้าน